ยินดีต้อนรับสู่จิตหลอน เรื่องราวสุดสยองที่จะพาคุณฝันร้ายในยามเที่ยงคืน เชิญรับชม รับฟัง และขอให้โชคดี
ผมจำได้ว่าคืนนั้นเป็นคืนที่อากาศอบอ้าวผิดปกติ ทั้งที่เป็นช่วงปลายปี ลมแทบไม่พัด รถของพวกเราวิ่งเข้ามาในพื้นที่วัดไอ้ไข่เกือบจะเที่ยงคืน ไฟวัดเปิดไม่ครบทุกดวง เหลือแค่แสงสีเหลืองนวลจากเสาไฟบางจุดที่ส่องลงบนลานกว้าง ทำให้เงาของต้นไม้ทอดยาวผิดสัดส่วนไปตามพื้น พวกเรามากันห้าคน เป็นวัยรุ่นธรรมดาธรรมดา ไม่ได้ตั้งใจมาลบหลู่ใคร แค่ตั้งใจมาแก้บนให้เพื่อนคนหนึ่งที่เคยบนไว้แล้วสมหวัง แต่ด้วยความเป็นวัยรุ่น มันก็มีความคึก มีการหยอกล้อ เสียงหัวเราะดังเกินความจำเป็นในสถานที่ที่ควรสงบ ผมยังจำได้ว่าตอนก้าวลงจากรถ ความรู้สึกแรกที่เข้ามาในหัวคือ เงียบเกินไป ไม่ใช่เงียบแบบวัดกลางคืนทั่วไป แต่มันเป็นความเงียบที่เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังตั้งใจฟังเราอยู่ เสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นดังชัดเจนทุกก้าว ทั้งที่ปกติเราไม่เคยสนใจเสียงพวกนี้เลย เพื่อนผมคนหนึ่งพูดขึ้นมาขำๆ "มึง เสียงเดินพวกเราดังชิบหาย เหมือนมีคนตามเลยว่ะ" ทุกคนหัวเราะ แต่ผมไม่รู้ทำไม หัวเราะไม่ออก แค่รู้สึกว่าหลังพูดประโยคนั้น อากาศรอบตัวมันแน่นขึ้นนิดนึง เหมือนหายใจไม่สุด เราถือของแก้บนเข้ามา จุดธูปไหว้กันตามปกติ กลิ่นธูปลอยอวน แต่แปลกตรงที่กลิ่นมันไม่กระจาย มันเหมือนลอยวนอยู่ระดับหน้าอก ไม่ขึ้น ไม่จาง เหมือนมีอะไรดึงมันไว้ ตอนนั้นยังไม่มีอะไรผิดปกติชัดเจน แค่ความรู้สึกแปลกๆ เล็กๆ ที่ไม่มีใครอยากพูดถึง เพราะกลัวจะพากันคิดมาก เพื่อนบางคนเริ่มถ่ายรูป บางคนหยิบโทรศัพท์มาไลฟ์เล่น เสียงแจ้งเตือน เสียงหัวเราะยังดังอยู่ แต่เริ่มเบาลงโดยไม่ได้นัดหมาย ผมสังเกตว่าลมเริ่มพัดแปลก มันไม่ได้พัดผ่าน แต่พัดวนเฉพาะจุดใกล้ศาล เสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ เป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนมีใครเดินผ่านกิ่งไม้ช้าๆ เพื่อนผมอีกคนทำอะไรบางอย่างที่ตอนนั้นดูเหมือนไม่มีพิษภัย มันเอาของบางชิ้นไปวางผิดที่ แล้วพูดแซวขำๆ เกี่ยวกับการขอพร เสียงมันดังขึ้นกว่าคนอื่นเล็กน้อย ผมจำได้ว่าทันทีที่มันพูดจบ ธูปในมือผมสะดุด ล้มลงไปทั้งที่ไม่มีลมแรง ผมก้มลงเก็บ มือสัมผัสพื้นเย็นเฉียบ ทั้งที่อากาศไม่ได้เย็นขนาดนั้น ความเย็นมันเหมือนซึมขึ้นมาจากพื้นดินตรงๆ มึง รู้สึกไหม ผมถามเบาๆ เพื่อนหันมามอง รู้สึกอะไร ผมกำลังจะตอบ แต่คำพูดมันติดอยู่ในคอ เพราะตอนนั้นเอง เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงสัตว์ มันเหมือนเสียงของใครบางคนที่กระแอมเบาๆ ชิดมากจนผมรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอากาศใกล้หู ผมหันกลับไปทันที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ความรู้สึกว่ามีใครยืนอยู่ใกล้เกินไปมันยังไม่หาย เพื่อนอีกคนเริ่มทำหน้าไม่ดี มือมันกำแน่นเหมือนพยายามกลั้นอะไรบางอย่าง เสียงหัวเราะเมื่อครู่หายไปหมด เหลือแต่เสียงธูปแตกเปาะๆเบาๆ ผมเริ่มรู้สึกตั้งแต่วินาทีนั้นว่า คืนนั้นที่วัดไอ้ไข่ พวกเราอาจไม่ได้มาแค่ขอ หรือแก้บน แต่เหมือนมีบางอย่างเริ่มรับรู้การมาของเรา และกำลังตัดสินใจอยู่ว่า จะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆ หรือจะให้พวกเราจำคืนนี้ไปอีกนาน
ผมไม่ได้พูดอะไรต่อ แค่ยืนอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้ความเงียบมันกดลงมาเอง เพื่อนที่ยืนข้างผมขยับตัวนิดเดียว เสียงรองเท้าเสียดพื้นดังชัด ดังเกินไป ทั้งที่มันควรจะเป็นแค่เสียงเบาๆ ทันทีที่เสียงนั้นดัง ลมที่วนอยู่แถวศาลหยุด ไม่ใช่ค่อยๆ เบา แต่มันหยุดแบบเหมือนมีใครปิดสวิตช์ กลิ่นธูปที่ลอยค้างอยู่ หนักขึ้น อวลขึ้น เหมือนมีใครเอาธูปหลายดอกมาจ่อไว้ใกล้หน้า ผมเริ่มแสบจมูก แต่ไม่มีใครจุดเพิ่ม เพื่อนอีกคนกระซิบ เสียงต่ำมาก มึง ได้ยินไหม ผมส่ายหน้า ทั้งที่จริง ๆ แล้ว ผมได้ยิน มันไม่ใช่เสียงชัด ๆ ไม่ใช่คำพูด แต่เป็นเสียงเหมือนใครบางคนขยับอยู่ใกล้มาก ใกล้กว่าที่สายตามองเห็น ผมรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างตรงด้านหลัง ไม่ใช่การถูกจับ ไม่ใช่การถูกแตะ แค่ความรู้สึกว่า ถ้าหันไป ระยะห่างระหว่างหน้าเรากับหน้าเขา จะไม่ถึงหนึ่งช่วงแขน เพื่อนที่ก่อนหน้านี้แซวเล่น เงียบไปแล้ว มันยืนก้มหน้า มือกำโทรศัพท์แน่น หน้าจอสว่างอยู่ แต่กล้องไม่ยอมโฟกัส ผมเหลือบมอง เห็นภาพในจอไหว ไม่ใช่เพราะมือสั่นอย่างเดียว แต่เหมือนกล้องมันหาจุดจับไม่ได้ ทั้งที่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวตรงหน้า เสียงกระดิ่งเล็กๆ ดังขึ้น ติ้ง ทุกคนสะดุ้งพร้อมกัน กระดิ่งนั้นไม่ได้มีใครไปแตะ มันแขวนอยู่ไกล ตรงมุมศาล แต่เสียงมันดังแค่ครั้งเดียว แล้วหยุด ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนากว่าเดิม เพื่อนผมคนหนึ่งเริ่มหายใจแรง ไม่ถึงกับหอบ แต่เร็วและถี่ ผมเห็นไหล่มันขยับขึ้นลง เหมือนพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้แตก กูว่าเรารีบไหว้รีบไปเหอะ มันพูด แต่เสียงไม่มั่นใจเลย ไม่มีใครตอบ ไม่ใช่เพราะไม่เห็นด้วย แต่เหมือนทุกคนกำลังรออะไรบางอย่าง ผมก้มลงจะหยิบของที่เตรียมมาแก้บน แล้วตอนนั้นเองผมสังเกตเห็น พื้นตรงหน้ามีรอยเปียกเป็นหย่อมๆ ไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่เหงื่อ มันเหมือนรอยชื้นที่ซึมขึ้นมาจากดิน ทั้งที่ฝนไม่ได้ตก ทั้งที่พื้นตรงนั้นก่อนหน้านี้ยังแห้งอยู่ ผมยังไม่ทันพูด เพื่อนอีกคนก็พูดขึ้นก่อน เสียงมันแผ่ว พื้นมันเย็นแปลกๆว่ะ เหมือนมีใครพูดประโยคเดียวกันในหัวผมพอดี จู่ๆ เสียงเหมือนเด็กหัวเราะเบาๆ ก็ดังขึ้น ไม่ดัง ไม่ชัด เหมือนเสียงหลุดออกมาจากลำคอใครบางคน โดยไม่ได้ตั้งใจ ผมหัวใจเต้นแรงทันที เสียงนั้นไม่ได้ดังจากที่เดียว มันเหมือนดังจากรอบๆ เพื่อนผมเงยหน้าขึ้น ตาเริ่มแดง มึง พวกมึงเล่นอะไรปะวะ ไม่มีใครตอบ เพราะไม่มีใครเล่น โทรศัพท์ในมือมันดับไปเอง ทั้งที่แบตยังเกินครึ่ง พร้อมๆกับของอีกสองคน ไฟรอบศาลไม่ได้ดับ แต่แสงมันดูหม่นลง เหมือนมีอะไรบางอย่างบังอยู่ระหว่างเรากับแสงไฟ ผมเริ่มรู้สึกแน่ใจขึ้นทีละนิด ที่นี่ไม่ได้แค่รับรู้ว่าเรามา แต่มันกำลังฟัง ดู และจำ จำว่าใครพูดอะไร ใครทำอะไร และใครกำลังจะทำพลาดอีกครั้ง ผมกลืนน้ำลาย เตรียมจะพูดอะไรบางอย่างออกไป เพราะสัญชาตญาณมันบอกว่า ถ้าเงียบต่อ เรื่องนี้จะไม่เบาลง แต่ก่อนที่เสียงผมจะหลุดออกมา เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น ช้าๆ ชิดมาก อยู่ข้างหลังพวกเรา ใกล้พอจนผมรู้ว่า ต่อจากนี้ไม่ว่าใครจะขยับก่อน ผลมันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
เสียงฝีเท้านั้นหยุด ไม่ใช่หยุดเพราะเดินมาถึง แต่เหมือนคนที่ตั้งใจยืนฟัง ผมไม่กล้าหัน ไม่ใช่เพราะกลัวเห็นอะไร แต่เพราะผมรู้สึกได้ว่าถ้าหัน มันจะถือว่าผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ลมหายใจของใครบางคนดังใกล้หูมาก ใกล้จนผมแยกไม่ออกว่าเป็นของเพื่อนหรือไม่ใช่ เพื่อนผมคนหนึ่งยกมือขึ้น เหมือนจะทำสัญญาณให้ทุกคนถอย แต่มือมันสั่น นิ้วเกร็ง เหมือนโดนใครจับค้างไว้ ผมเห็นชัดว่ามันพยายามดึงมือกลับ แต่ขยับไม่ได้ เสียงเด็ก ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่หัวเราะ เป็นเสียงเหมือนเด็กงอแง พึมพำอะไรบางอย่าง ฟังไม่เป็นคำ แต่ฟังแล้วรู้สึกผิด ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าผิดเรื่องอะไร กลิ่นธูปเปลี่ยน จากกลิ่นควัน เป็นกลิ่นเหมือนของเก่า กลิ่นไม้ กลิ่นผ้าอับ กลิ่นที่ควรอยู่ในหีบ ไม่ใช่ในอากาศ ผมเริ่มเวียนหัว เหมือนเลือดสูบขึ้นหน้า แต่ขาเย็น เย็นแบบเหมือนยืนอยู่ในน้ำ ทั้งที่พื้นอย่างแห้ง แต่อุณหภูมิไม่ใช่ เพื่อนอีกคนเผลอพูดออกมา เสียงแตก ขอโทษครับ แค่คำนั้นคำเดียว ลมที่หยุดไปกลับมา แต่ไม่ใช่ลมเย็น เป็นลมอุ่น ลมที่พัดจากด้านหลัง พัดมาปะทะต้นคอ ผมขนลุกทันทีเพราะรู้ว่าลมแบบนี้ไม่ควรอยู่ในวัดตอนดึก เสียงฝีเท้าเริ่มขยับอีกครั้ง ช้า หนัก เหมือนคนเดินเท้าเปล่าบนพื้นแข็ง แต่เสียงนั้นไม่ได้อยู่ด้านหลังแล้ว มันอยู่รอบตัว เหมือนมีหลายคู่ แต่เดินพร้อมกัน จังหวะเดียวกัน โทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงผมสั่น ไม่ใช่มีสายเข้า ไม่ใช่แจ้งเตือน มันสั่นเหมือนมีใครกดมันจากด้านใน ผมไม่กล้าหยิบ เพราะกลัวว่าถ้าหยิบขึ้นมา หน้าจอจะโชว์อะไรที่ผมไม่พร้อมเห็น เพื่อนผมเริ่มร้องไห้ เสียงมันอั้น ไม่กล้าส่งเสียงดัง น้ำตาไหล แต่ปากพยายามปิด เหมือนกลัวว่าจะไปกระตุ้นอะไรบางอย่าง เสียงเด็ก หยุด แทนที่ด้วยเสียงผู้ใหญ่ ไม่ใช่เสียงดุ ไม่ใช่เสียงตะโกน เป็นเสียงเรียบ ชัด เหมือนยืนพูดอยู่ตรงหน้า มาทำไม คำถามสั้นมาก แต่ไม่มีใครตอบ ไม่ใช่เพราะไม่อยากตอบ แต่เพราะไม่รู้ว่าควรใช้คำไหน ผมรู้สึกได้ว่าถ้าตอบผิด จะไม่ใช่แค่โดนดุ ผมสูดลมหายใจ ตั้งใจจะพูดดีๆ จะพูดให้สุภาพ จะพูดให้ชัด แต่ทันทีที่ผมอ้าปาก เสียงเด็ก หัวเราะ แทรกขึ้นมา คราวนี้ ดัง ดังจนหูอื้อ ดังเหมือนหัวเราะอยู่ข้างในหัว ภาพตรงหน้าเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะผมตัวสั่น แต่เหมือนอากาศมันบิด ไฟในศาลกระพริบครั้งเดียว แล้วเงาที่ไม่ควรมีก็ทอดยาวบนพื้น เงานั้นไม่ตรงกับใครในกลุ่ม มันยืน ชิด มาก ชิดจนผมรู้ว่า ต่อจากนี้คำพูดทุกคำ การขยับทุกครั้งจะถูกจำ และสิ่งที่พวกเราเพิ่งเหลือทำไปก่อนหน้านี้ มันยังไม่ถูกลืมเลย ผมเห็นเงานั้นชัดขึ้น ไม่ใช่เพราะไฟสว่าง แต่เพราะมันนิ่ง นิ่งเกินไป เงาของพวกเรายังสั่นตามลมหายใจ ตามการขยับตัวเล็กๆ แต่เงานั้นไม่ไหว ไม่กระดิก เหมือนถูกปักไว้กับพื้น เพื่อนผมคนหนึ่ง เผลอถอยหลังแค่ก้าวเดียว เสียงเท้ามันกระทบพื้นดังกึก เสียงนั้นเหมือนโยนหินลงน้ำ ทุกอย่างกระเพื่อมพร้อมกัน เงานั้น ขยับ ไม่ใช่เดิน แต่เหมือนมันเลื่อน เลื่อนเข้ามาใกล้ โดยที่ระยะห่างขายไปทีละนิด แบบไม่มีขั้นตอน ผมรู้สึกแน่นหน้าอก เหมือนมีใครเอามือมากดไว้ หายใจเข้าได้ แต่หายใจออกไม่สุด เพื่อนผมเริ่มพูด พูดทั้งที่น้ำเสียงมันสั่น พวกผมไม่ได้ตั้งใจครับ คำว่าครับ หลุดออกมาช้า เหมือนมันต้องใช้แรงมากกว่าจะพูดจบ ทันทีที่มันพูด พื้นใต้เท้า เย็นวูบ เย็นจนเหมือนอุณหภูมิลดฮวบในเสี้ยววินาที ผมเห็นไอลอยออกมาจากปากเพื่อน ทั้งที่อากาศไม่ได้หนาว มันมองผม สายตาขอความช่วยเหลือ แต่ผมช่วยอะไรไม่ได้ ผมเองก็ยืนแข็งเหมือนขาถูกตรึง เสียงผู้ใหญ่ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ดัง ไม่ใกล้ แต่เหมือนดังอยู่ข้างในอก ไม่ตั้งใจ ก็ใช่ว่าจะไม่ผิด เพื่อนอีกคนทรุดลงนั่ง ไม่ใช่เพราะขาไม่มีแรง แต่เหมือนมันรู้สึกว่ายืนต่อไปจะยิ่งแย่ มันยกมือไหว้ มือสั่น นิ้วงอไม่เท่ากัน เหมือนคนที่ไม่เคยไหว้ด้วยความกลัวแบบนี้มาก่อน มันพนมมือ แต่ก้มหน้าไม่ได้ เหมือนมีแรงอะไรดันคางไว้ ผมเริ่มรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่ ไม่ใช่จากเงาเดียว แต่จากรอบๆ จากต้นไม้ จากมุมมืด จากพื้นที่ที่ควรจะว่าง ทุกที่เหมือนมีใครยืนอยู่ เพื่อนผมคนที่ร้องไห้ เริ่มพูดไม่เป็นคำ เสียงมันแตก เหมือนลิ้นไม่เชื่อฟัง ผมขอโทษ ผมไม่รู้จริงๆ เสียงนั้นเหมือนกระตุ้นอะไรบางอย่าง เสียงหัวเราะเด็กกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว เหมือนหลายเสียงหัวเราะไม่พร้อมกัน บางเสียงใกล้ บางเสียงไกล ผมรู้สึกเหมือนศีรษะจะระเบิด ภาพตรงหน้าเริ่มไม่คม เหมือนสายตาโดนบีบจากด้านใน เงานั้นเริ่มมีรายละเอียด ผมเห็นขอบไม่ชัด เหมือนควัน แต่หนัก มันเอียงหัว ท่านั้นไม่ควรทำให้รู้สึกอะไร แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันกำลังพิจารณา พิจารณาว่าใครควรโดนก่อน หรือควรโดนแบบไหน เพื่อนผมคนหนึ่งเริ่มอาเจียน เสียงมันดัง ชัดผิดที่ผิดทาง กลิ่นคาวลอยขึ้น ปะปนกับกลิ่นธูป ทันทีที่กลิ่นนั้นมา เสียงผู้ใหญ่ เงียบไป แทนที่ด้วยความรู้สึกกดดันหนักกว่าเดิม ผมเริ่มแน่ใจว่าสิ่งที่พวกเราเผลอทำไปก่อนหน้านี้ มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่แค่เสียมารยาทหรือไม่เคารพ แต่มันเป็นการล้ำเส้น เส้นที่เราไม่เห็น แต่เขาเห็นชัด เงานั้นขยับอีกครั้ง คราวนี้มันเข้ามาใกล้จนผมรู้สึกเหมือนอากาศตรงหน้า หนา หนาจนต้องฝืนถึงจะหายใจผ่านไปได้ หัวใจผมเต้นแรง แรงจนเจ็บ ผมอยากพูด อยากขอ อยากสัญญาอะไรสักอย่าง แต่ในหัวกลับมีความคิดหนึ่งดังขึ้น ชัดมาก ถ้าผมพูดผิด ถ้าผมเลือกคำไม่ถูก บางอย่างจะไม่ยอมปล่อยพวกเราออกไปเหมือนเดิม และตอนนั้นเอง เสียงเหมือนของเล่นเด็กกลิ้งบนพื้น ดังขึ้นตรงกลางวงพวกเรา ทั้งที่ไม่มีใครเอาอะไรออกมาเลย
ของเล่นชิ้นนั้นหยุดอยู่ตรงกลาง มันเป็นลูกข่างไม้สีซีด มีรอยแตก เหมือนของที่ผ่านมือเด็กมานาน นานเกินอายุของเรา ไม่มีใครก้มลงไปหยิบ ไม่ใช่เพราะกลัวโดนดุ แต่เพราะทุกคนรู้สึกตรงกันว่า ถ้าแตะ มันจะถือว่ารับ ลูกข่างเริ่มหมุน ทั้งที่ไม่มีแรงผลัก มันหมุนช้าๆ ส่งเสียงครืดเบาๆ เสียดสีกับพื้นปูน เสียงนั้นไม่ดัง แต่ดังพอให้หัวใจผมเต้นผิดจังหวะ เพื่อนผมคนที่ทรุดอยู่ ยกมือปิดหู ส่ายหัวแรง เหมือนพยายามไล่เสียงในหัว มันไม่หยุด มันไม่หยุด มันพึมพำ ทั้งที่ลูกข่างยังหมุนเท่าเดิม ผมเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างไม่ได้เกิดขึ้นแค่ข้างนอก แต่มันกำลังเกิดข้างในพวกเรา เสียงผู้ใหญ่ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ ใกล้จนผมรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นเฉียดแก้ม ของเล่นไม่ใช่ของทุกคน ประโยคนั้นไม่ได้พูดกับใครคนเดียว มันเหมือนประกาศ ลูกข่างหยุดหมุน พร้อมกันกับเสียงหัวเราะเด็กที่เงียบลง ความเงียบกดทับทันที เพื่อนผมคนหนึ่งเผลอเงยหน้า และทันทีที่มันเห็นอะไรบางอย่าง ดวงตามันเบิกกว้างจนขาวเกินปกติ มันอ้าปากเหมือนจะร้อง แต่ไม่มีเสียงออกมา น้ำตาไหลทั้งที่หน้าแข็ง ผมไม่กล้าถามว่ามันเห็นอะไร เพราะผมเริ่มรู้สึกว่าถ้ารู้ ผมจะต้องเห็นเหมือนกัน พื้นรอบๆ เริ่มชื้น ไม่ใช่แค่หย่อมเดียว แต่ค่อยๆ ลาม เหมือนน้ำซึมออกมาจากใต้ดินอย่างใจเย็น ผมรู้สึกเย็นขึ้นมาถึงข้อเท้า รองเท้าผมเปียก ทั้งที่ไม่มีน้ำขัง เพื่อนผมอีกคนเริ่มพูดขอโทษซ้ำๆ เร็วขึ้น ถี่ขึ้น เหมือนสวดแต่ไม่มีจังหวะ เสียงมันแหบ คอแห้ง แต่ก็ไม่หยุด พอแล้ว เสียงนั้นไม่ดัง แต่ทำให้ทุกเสียงหยุดพร้อมกัน ลูกข่าง ขยับ มันกลิ้งเข้ามาหาผม ช้า ตรง ไม่เบี้ยว หยุดที่ปลายรองเท้า ผมรู้สึกได้ทันทีว่ามันตั้งใจมา ลมหายใจผมติดขัด มือเย็น นิ้วชา ผมไม่รู้ว่าควรทำยังไง ไม่หยิบก็เหมือนปฏิเสธ หยิบก็เหมือนรับภาระ ผมยืนอยู่อย่างนั้น วินาทีที่ยาวเหมือนชั่วโมง แล้วผมก็รู้สึกได้ถึงมือเล็กๆ ไม่เห็น ไม่ชัด แต่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น จับข้อเท้าผม ไม่แรง ไม่แน่น แต่เย็น เย็นจนลึกเข้าไปถึงกระดูก เพื่อนผมกรีดเสียงร้องในที่สุด ไฟในศาลดับ ไม่ใช่ดับทีละดวง ดับพร้อมกัน ความมืดปิดลง และในความมืดนั้นมีเสียงเด็กกระซิบใกล้หูผมมาก ใกล้จนผมรู้ว่า ถ้ามันพูดชื่อผมออกมา ผมจะไม่สามารถทำเป็นไม่ได้ยินได้อีกเลย
เสียงกระซิบนั้นไม่ดัง ไม่เร่ง แต่มันชัด ชัดกว่าความคิดของผมเอง ผมรู้สึกเหมือนชื่อของผมถูกวางไว้ตรงปลายลิ้นของใครบางคน แค่ยังไม่พูดออกมา ผมไม่กล้าขยับ ไม่กล้าหายใจแรง เพราะมือเล็กๆ นั้นยังอยู่ จับข้อเท้าผมไว้ นิ่ง เหมือนกำลังรอ เพื่อนผมร้องไห้ เสียงแตก เสียงสั่น เหมือนเด็กหลงทาง ไม่เหลือเค้าเดิมของคนที่เคยหัวเราะ เคยแซวกันเสียงดัง ความมืดไม่ได้ว่างเปล่า มันหนา เหมือนผ้าดำที่คลุมทับทุกอย่าง ผมรู้สึกได้ว่ามีใครอีกหลายคนยืนอยู่รอบๆ ไม่ใช่เงา ไม่ใช่เสียง แต่เป็นการรับรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่ของพวกเราอีกแล้ว เสียงผู้ใหญ่ดังขึ้นช้าๆ คราวนี้ไม่เหมือนถาม ไม่เหมือนเตือน เหมือนตัดสิน รู้ไหมว่าที่นี่ไม่ใช่ที่เล่น คำว่าเล่น กดลงมาหนัก เหมือนเอาความผิดทั้งหมดมาวางไว้ตรงหน้า
เพื่อนผมคนหนึ่งทรุดลงทั้งตัว เข่ากระแทกพื้นดัง แต่ไม่มีใครตกใจ เพราะตอนนี้ทุกอย่างหนักกว่าเสียง มันยกมือไหว้ หน้าผากแทบติดพื้น เสียงมันสั่น พูดทั้งที่สะอื้น ขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว ผมไม่รู้จริงๆ ทันทีที่มันพูด มือที่จับข้อเท้าผมบีบ ไม่แรง แต่แน่น แน่นพอให้ผมรู้ว่ามันฟังอยู่ เสียงเด็กหัวเราะอีกครั้ง คราวนี้อยู่ใกล้มาก ใกล้จนผมรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบ เป่าโดนขา ผมเริ่มตัวสั่น ไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะร่างกายมันรู้แล้วว่า เรากำลังอยู่ในอันตราย ผมรวบรวมแรง พูดออกไป เสียงผมแหบ แทบไม่เหมือนเสียงตัวเอง ถ้าพวกผมทำอะไรผิด ขอรับผิดครับ ขอแก้ไข คำว่าแก้ไข เหมือนทำให้บางอย่างหยุดคิด ความเงียบ ยาวมาก ยาวจนผมคิดว่า ผมพูดผิด มือเล็กๆ ค่อยๆ คลายออก ผมแทบทรุด เพราะขามันชา เหมือนเลือดไม่ไหล แสงไฟกระพริบ ครั้งหนึ่ง สองครั้ง แล้วติด แต่แสงที่ได้ไม่เหมือนเดิม มันหม่น ซีด เหมือนผ่านอะไรบางอย่างมา เพื่อนผมหันมามองผม ตาแดง หน้าซีด เหมือนคนที่เพิ่งรอดจากอะไร แต่ยังไม่เข้าใจ ลูกข่างที่อยู่ตรงเท้า หายไป ไม่มีรอยกลิ้ง ไม่มีเสียง เหมือนมันไม่เคยอยู่ตรงนั้น เสียงผู้ใหญ่ดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย คราวนี้เหมือนอยู่ไกล จำไว้ สิ่งที่เอามาต้องรู้จักวาง ทันทีที่เสียงนั้นหาย ลมเย็นพัดผ่าน ไม่แรง ไม่หลอน แต่เหมือนการถอนหายใจ พวกเราค่อยๆ ขยับ ถอยออก ไม่มีใครพูด ไม่มีใครมองย้อนกลับไป จนกระทั่งพ้นเขตศาล ผมถึงรู้ตัวว่า เสื้อผมเปียกเหงื่อทั้งตัว คืนวันนั้น พวกเรากลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้น เพื่อนผมคนหนึ่งไม่กล้าเข้าใกล้วัดอีกเลย อีกคนฝันถึงเสียงหัวเราะเด็กทุกคืน ส่วนผม บางคืน ตอนที่บ้านเงียบ ไฟปิดหมด ผมจะรู้สึกว่า ตรงข้อเท้า มันเย็นขึ้นมาเอง เหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้มาก และผมไม่แน่ใจว่า สิ่งที่ปล่อยพวกเราออกมาในคืนนั้น ตั้งใจปล่อยจริงๆ หรือแค่ให้เรากลับไปจำว่าที่บางที่ไม่ได้ต้องการคำขอโทษ แต่ต้องการความเคารพ